สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับเป็นรุ่น Galaxy A33 5G นะครับในเรื่องของสเปคท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรานะครับมีคลิปแกะกล่องรีวิวไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนในเรื่องของราคาก็จะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานนะครับแล้วก็ชื่นชอบในแบรนด์ของ Samsung มีงบสักไม่เกิน 10,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันได้นะครับว่าน่าซื้อไหมสำหรับ Samsung Galaxy A33 5G รุ่นนี้ ในเรื่องของสเปคขอบอกนิดนึงนะครับ Samsung Galaxy A33 5G รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.4 นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิตความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มาถึง 4 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักให้มา 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 13 ล้านพิกเซลนะครับชิปการประมวลผลเป็น Samsung Exynos 1200 Octa Core นะครับความเร็ว 2.0 GHz มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 นะครับครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน4.0 หน่วยความจำนะครับให้แรมมาถึง8 GB ROM 128 GB นะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จไวได้ถึง 25 วัตต์เลยนะครับรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับราคาเปิดตัวตอนนั้น 11,999 บาทนะครับนี่เป็นข้อมูลสเปคของเขาขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน .com ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A33 5G นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 23 ตุลาคมปี 2022 ไปดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับมาขายผ่านทางแอป Lazada เป็นร้าน LazMall นะครับมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Samsung Galaxy A33 5G RAM 8 ROM 128 GB นะครับจากราคาปกติ 12,499 บาท ลดราคาล่าสุดนะครับเหลือเพียงแค่ 9,250 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอยากจะผ่อนได้ 10 เดือน ผ่อนเดือนละ 925 บาทต่อเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ Samsung Galaxy A33 5G RAM 8 ROM 128 GB ร้านนี้พิเศษนะครับแถมฟรีประกันจอแตกให้ด้วยจากราคาปกติ 11,999 บาท ก็ลดราคาล่าสุดนะครับเหลือ 1359 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 2 ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับที่ลิงก์ของ Lazada ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada นะครับร้านนี้มีของแถมให้นะครับมีทั้งฟิล์มกระจกนะครับหัวชาร์จเร็ว 20 วัตต์ power bank ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับหรือว่าอยากจะรับเป็นส่วนลดก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 11,390 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับร้านนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะรับเป็นส่วนลดหรือว่าจะรับเป็นของแถมพิเศษนะครับราคาก็ต่างกันนิดนึง ยังไงท่านสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับจากทางด้านแอป Lazada ก็จะประมาณนี้ ส่วนราคาจากแอป Shopee นะครับไปดูกันที่ร้านแรก Samsung Galaxy A33 5G RAM 8 ROM 128 GB จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับมาขายผ่านทาง Shopee จากราคาปกติ 12,899 บาท ก็ลดราคาล่าสุดนะครับเหลือ 9,999 บาทเท่านั้น วิธีการจัดส่งให้ฟรีนะครับการชำระเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับอีกร้านหนึ่งจาก Shopee ราคาก็น่าสนใจนะครับ Samsung Galaxy A33 5G RAM 8 ROM 128 GB จากราคาปกติ 12,999 บาทนะครับก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 9,720 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 462 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับส่งท้ายกันที่ราคาจากแอป JD Central นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน Samsung Galaxy A33 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB จะจำหน่ายโดยทาง JD Super X Phone นะครับจากราคาปกติ 12,999 บาท ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 9,490 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ JD Central อีกร้านหนึ่งจาก JD Central เหมือนกันนะครับ Samsung Galaxy A33 5G RAM 8 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ 12,999 บาท ลดราคาล่าสุดเหลือ 9,880 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ JD Central ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ Samsung Galaxy A33 5G นะครับเป็นราคาในช่วงปลายเดือนตุลาคมแบบนี้ ท่านชอบของร้านไหนนะครับ Lazada Shopee แล้วก็ JD Central สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A33 5G นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 4,490 บาท นี่เป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้า dtac ก็จะซื้อได้ราคานี้นะครับ 4,490 บาท แต่ว่าถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับก็ลดให้อีก 1,500 ก็จะเหลือประมาณ 2,900 บาทเท่านั้น ถ้าท่านย้ายค่ายก็จะซื้อได้ราคานี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อได้ราคา 4,490 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาทนะครับโปร 899 ซื้อได้ราคา 5,990 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 7,490 จ่ายล่วงหน้า 1,000 นะครับซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับแล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A33 5G ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 3,989 บาท สั่งซื้อออนไลน์มีโค้ดส่วนลดให้นะครับใส่โค้ด OC 1000 ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับท่านสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ True Move H นะครับส่วนโปรเน็ตรายเดือนก็จะมีหลายแบบให้เราเลือก มีทั้งลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับลูกค้าใหม่ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม ก็จะซื้อได้ในราคา 3,989 บาทนะครับสำหรับรายละเอียดของโปรก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับซื้อได้ราคา 3,989 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาทนะครับโปร 899 ซื้อได้ราคา 5,490 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ราคา 7,889 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาทนะครับสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทุกโปร ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A33 5G RAM 8 ROM 128 GB มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 11,999 บาท โปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ราคา 7,989 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ราคา 4,499 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 2,500 บาทนะครับ ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ราคา 4,499 เหมือนกัน โปร AIS Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ราคา 7,489 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ คนที่ไม่ติดสัญญา ซื้อเครื่องเปล่าได้ราคาพิเศษลดเหลือ 10,999 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าทั่วไปก็ซื้อได้ราคา 11,999 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy A33 5G นะครับ วันนี้สรุปทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ พร้อมของแถมมากมาย ก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็เริ่มต้นประมาณ 3,900 บาทนะครับ สามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ